ข่าวด่วนกันแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีFC ช่องกาแฟดำ ชาแนล black coffee news ทุกๆท่านนะคะ ก็จะมีอย่างในภาพเลยนะคะ จะมีหลุมยุบนะ ดินที่ถล่มลงไปเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ อันตรายมากๆเลย อันนี้ก็คือที่หน้าโรงพยาบาลวชิระนะ แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะนายกรัฐมนตรีนายอนุทินเนี่ยจะต้องทูลเกล้าเข้าเฝ้านะเพื่อถวายสัตย์ ปรากฏว่านะคะนายอนุทินบอกว่า ก็จะเลื่อนแล้วก็ถวายสัตย์และชี้แจงแถลงนโยบายตอนเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ เตรียมประชุมกับผู้ว่ากทมนะนายชัชชาติ ผู้ว่ากทมนายชัชชาติไปประชุมกันที่ตึกในโรงพยาบาล ก็มีความรู้สึกว่าทำไมนายกเนี่ยไม่แบ่งแยกให้มันถูกต้อง การที่มีหลุมยุบอย่างนั้นนายกมาประชุมเนี่ยแล้วนายกทำอะไรได้นะแทนที่จะรีบเข้าเฝ้าทำให้มันเสร็จๆจะได้มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองอย่างเร่งด่วนใช่ไหมคะ แล้วก็มาประชุมทีหลังก็ได้ไหมก็หน้าที่นี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนายชัชชาติไปสิขณะศึกตสตงน่ะนะตอนนั้นน่ะนายก อดีตนายกอุ๊งอิ๊งน่ะกว่าจะประชุมโน่นนี่นั่นได้ กว่าจะลงพื้นที่ได้ผู้ว่าเขาก็มาก่อนแล้วนะอันนี้แหละการบริหารงานที่มันไม่ได้เรื่องว่าไหนก่อนไหนหลังมีความรู้สึกว่าทำไมคุณเบ่งเบนคุณเออระเหยลอยลมจังเลยการที่รีบเข้าเฝ้าทูลเกล้าเพื่อเป็นทางการเนี่ยนำคณะรัฐมนตรีเข้าไปเนี่ยให้มันจบๆไปซะนะเพราะตอนเนี้ยชายแดนก็ฮึ่มๆกันอยู่จะพ้นวันที่26นี้หรือเปล่าจะเห็นนะคะว่าแม้แต่ว่านายกจะไปประชุมรีบด่วนไปประชุมกับผู้ว่านะที่ตึกโรงพยาบาลเนี่ยดูในสถานที่เกิดเหตุสิในขณะที่เขารายงานข่าวอยู่เนี่ยไฟอ่ะยังระเบิดบึ้มบึ้มอยู่ในหลุมนั้นอยู่เลยนะไฟยังเป็นแวบแวบแต่เห็นไหมอันตรายมาก ทำไมอ่ะเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บทำไมไม่รีบสั่งตัดไฟตัดน้ำแล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะคะจากที่ได้รับการรายงานข่าวเนี่ยนะนายชัชชาติเนี่ยก็บอกว่าข้างล่างก็มีท่อแตกด้วยนะท่อเนี่ยมันเป็นท่อน้ำประปาขนาดใหญ่อยู่แล้วท่อแตกดินมันก็จะยุบลงด้วยและตรงนั้นเนี่ยเป็นการสร้างเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะ แล้วเป็นอะไรที่สร้างเสร็จมาแล้ว3เดือนแต่อันนี้ต้องไปดูว่าเกิดจากอะไรว่าทำไมดินมันยุบลงไปเนี่ยอันตรายมากๆนะถ้าเกิดว่าเปิดใช้แล้วเนี่ยหรือรถกำลังวิ่งอยู่หรือเป็นรถพยาบาลที่กำลังเลี้ยวจะเข้าโรงพยาบาลมันข้างหน้าเลยอะนะแล้วท่านี้มันยุบลงไปจะทำยังไงแน่นอนล่ะ ความใต้ดินเนี่ยนะก็ปกติเนี่ยเขาจะไม่ทำใต้ดินที่ไปเชื่อมต่อในโรงพยาบาลหรอกมันจะต้องมีจุดอื่นนะแล้วก็เดินเข้าไป นะจะไม่ได้ทำจนแบบว่าขึ้นโผล่ถึงโรงพยาบาลเลยนะมันจะไม่สะดวกขนาดนั้นเพราะอันตรายแล้วถามว่าฐานรากของเสาโรงพยาบาลเนี่ยลึก25เมตรแต่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นสถานีตำรวจเนี่ยลึกไม่พอแบบเนี้ยนะมันก็อันตรายมากแล้วนายชัชชาติก็บอกว่าก็ได้อพยพผู้ป่วยจากตึกบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นให้ออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะอันเนี้ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าธรณีสูบบางคนเขาเรียกแบบนั้นนะเป็น ในเรื่อง เขาเรียกว่าในศาสนาต่างๆเนี่ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยที่ไหนมันก็มีหมดนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอกทั่วโลกนะทั่วโลก ในการเรื่องหลุมยุบเนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะจะเห็นข่าวพวกเนี้ย มีเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่า โลกมันเคลื่อนตัวด้วยและอีกอย่างในประเทศไทยเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็มีแผ่นดินไหวด้วยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าการเคลื่อนตัวแบบนั้นเนี่ย มันเกิดทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ก็เขากำลังตอนนี้ ยังสรุปอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ทางนายชัชชาติเนี่ยแล้วก็เรียกคือคนที่มีหน้าที่วิศวกรอะไรต่างๆก็เรียกมา พูดเนี่ยก็ประมาณว่าต้องหาสาเหตุก่อนต้องหาสาเหตุก่อนนะก็จะสรุปเลยไม่ได้แน่นอนล่ะนะมันเพิ่งจะยุบลงไปยุบลงไปแล้วไม่ได้หยุดนะในภาพข่าวมันไม่ได้หยุดนะมันก็ยังมีสไลด์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและไอ้ช่วงที่สไลด์ลงอ่ะเสาไฟฟ้าที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็ทิ่มลงไปแล้วทำไมไม่ตัดอัตโนมัติอ่ะเรามีความรู้สึกว่าไฟฟ้าเนี่ยการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเนี่ย ควรที่จะมีระบบนะที่ เขาเรียกว่าเสาไฟฟ้าล้มรถชนนะแผ่นดินยุบแผ่นดินไหวหรือว่าพายุแรงเสาไฟฟ้าโค่นอะไรอย่างเงี้ยสมควรที่จะทำให้ไฟแถวบริเวณตรงนั้นเนี่ย ดับอัตโนมัติไปเลยเพื่อป้องกันไฟไปช็อตไฟไปไหม้ต่อนะคะ อย่างเงี้ยอันตรายมาก อันนี้คือต้องสั่งตัดระบบมันไม่ใช่ไงนะคุณก็จะมีอยู่แล้วว่าเฉพาะเขตตรงไหนนะช่วงตรงไหนของถนนนะอยู่ในช่วงตรงไหนที่สมควรที่จะตัด นะสมควรที่ให้มันแบบว่าพอเกิดเสาไฟฟ้าล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนละการทำเสาไฟฟ้าที่อยู่บนข้างบนเนี่ย เป็นอะไรที่มันยุคโบราณมันจะมาอัตโนมัติเลยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการทำ เขาเรียกว่าสายไฟลงใต้ดินเนี่ยในกรุงเทพคนที่จะทำทั้งหมดตอนนี้ก็ทำแล้วนะก็ยังไม่ได้ทั่วทั้งหมด เป็นในจุดที่ท่องเที่ยวมากกว่าสายโทรศัพท์สายไฟฟ้าเนี่ยนะสายไฟเนี่ยลงใต้ดินนะไปลงใต้ดินแล้วก็มันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าใต้ดินตรงนั้นมันจะมีระเบิด นะเป็นระเบิดขึ้นมาอีกเกิดจากพวกสายโทรศัพท์ลัดวงจรเอามีอีกนะแล้วคนที่เดินอยู่ข้างบนก็อันตรายเช่นกัน ก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเนาะเพราะการที่จะทำใต้ดินเนี่ยมันก็ต้องทำให้ลึกพอประมาณไหมตามไปทำมาแล้วอ้าวรถไฟฟ้าก็มีใต้ดินอีกเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันจะต้องละเอียดรอบคอบมากๆอะเนาะถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แหละนะงบอะไรมันก็มีแหละอยู่ที่การบริหารจัดการก่อนหน้านี้ก็ไม่มีทำกันต่างประเทศเขามีตั้งนานแล้วจนแบบฝรั่งมังค่ามันมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรถ่ายมาปุ๊บนี่โอ้โห สายโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่แค่อันสองอัน ใหญ่เยอะแยะมากมายมันไม่ใช่สายไฟฟ้านะแล้วก็พันเป็นวงกลมกันโอ้โหแต่งกันแบบงดงามเลยบางอันก็ ไปเขาเรียกว่าอะไรห้อยลงมาแล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย ก็รัดคอล้มตายไปก็มีข่าวก็มีอยู่นะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยเพราะรถมันเยอะนะอย่างต่างจังหวัดเนี่ยมันห่างๆนะก็ยังพอว่าแต่ในกรุงเทพเนี่ยปริมณฑลเนี่ยปริมณฑลก็แทบจะเป็นกรุงเทพล่ะเป็นอะไรที่ มันเยอะมากนะปริมณฑลเนี่ยความเจริญมันขยายออกมาแล้วนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ยนะในช่วงเขตที่ติดต่อเป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพกับตัวปริมณฑลจริงๆเนี่ยควรที่จะมีใต้ดินสักระยะหนึ่งนะเขาก็อย่างว่าล่ะทำ มันใต้ดินก็จะทำเป็นระบบแล้วทำให้เป็นอัตโนมัติไปเลยก็เรียกว่าคนไทยเนี่ย เก่งๆเยอะนะ การที่คุณไปดูต่างประเทศอะ ที่เขาทำเนี่ยใต้ดินเนี่ยเขาทำมาก่อนเราอะ คือต่างประเทศเนี่ยท่อส่งแก๊สอยู่ใต้ดินแต่ถามว่าฝรั่งอะมีท่อส่งแก๊สระเบิดไหมมันก็มีอะมันมีอยู่แล้วอุบัติเหตุอะแล้วก็เขาบอกว่าชัชชาติบอกว่าท่อประปาเนี่ยนะท่อประปาเนี่ยมันมีรอยแตกท่อประปาใหญ่นะเป็นท่อแบบใหญ่เป็นท่อส่งน้ำอ่ะแล้วมันแตกอ่ะแตกเสร็จทำให้ดินตรงนั้นก็ ค่อยๆละลายล่นไปล่นไปด้วยเป็นแนวกว้าง แล้วอย่างเงี้ย ไฟฟ้าอยู่ใต้ดินไม่ใช่ไฟฟ้าประปาอยู่ใต้ดินแล้วประปาแตกมันไม่มีการแจ้งเตือนแล้วโอ้โห เราแตกเสร็จอย่างนี้ แล้วทำไม คือคุณเอาประปาเนี่ยท่อประปาเนี่ย ใส่เข้าไปในดินพอท่อแตกปุ๊บสัมผัสดินโดยตรงเหรอทำไมคุณไม่ทำแบบเป็นอุโมงค์เป็นห้องอาคารสำหรับเป็นปูนเนาะเป็นปูนแบบ ท่อสี่เหลี่ยมเหมือนก็เป็นอุโมงค์อ่ะเหมือนเป็นห้องใต้ดินที่เป็นอุโมงค์ที่คนสามารถจะเดินไปได้เอารถเล็กๆเข้าไปซ่อมได้คุณต้องทำแบบนั้นแล้วคุณถึงจะมีท่อประปาอยู่ตรงนั้นอย่างว่าท่อประปาแตกปุ๊บมีสัญญาณอ่ะคนที่อยู่แต่ละสถานีก็ขับรถไปซ่อมไปดูปิดสัญญาณปิดน้ำก่อนแล้วน้ำนั้นมันก็จะไม่พุ่งออกมาโดนดินสัมผัสโดยตรงนะอันนี้แอดคิดเองนะว่า ก็ไปสัมผัสโดนผนังปูนใช่ไหมมันก็ไม่อันตรายสำหรับผิวดินที่จะยุบลงมาแล้วตรงไหนที่มีท่อประปาน่ะทำเป็นอุโมงค์สี่เหลี่ยมของปูนซีเมนต์ให้ใหญ่เลยเหมือนเป็นหลุมใต้ดินอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วก็มีท่อแบบเหมือนแบบเป็นปูนซีเมนต์ที่ทำหุ้มล้อมรอบนะท่อประปาที่อยู่ข้างในขนาดใหญ่อันนั้น นะเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดมันแตก นะดินข้างๆจะได้ไม่ละลายลงมา ไม่แบบไม่ยุบลงมาแบบนั้นนะถ้าคำว่านายชัชชาติบอกว่ามันมีท่อประปาแตก แล้วก็ดินตรงนั้นมันก็จะไหลลงมาอันเนี้ยแอดคิดว่าท่อประปา ในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ยนะไม่แน่ใจว่าทั่วโลกเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อุโมงค์มันเชื่อมกับสถานี
เป็นไปได้ไหมว่าท่อประปาที่แตกจะส่งเพราะว่าความแข็งแรงของรอยต่อไม่แข็ง
อันนี้ก็ไม่แน่นะ
เดี๋ยวสาเหตุต้องวิเคราะห์อีกทีนะครับตอนนี้ก็เชิญทางปตท.
ไม่มี